โอเคครับ คลิปนี้จะไม่มีอะไรนอกจาก footage เปล่าๆ ที่อยู่ร่วมกับเพื่อน นะฮะ เพราะเราใกล้จบแล้ว
หูด่างเข้าใจไหม
ไอ้เก่งไอ้เก่งทำอะไรครับ ไอ้เก่ง
unboxing ถังขยะ
<laughs>
นี่ครับ โอ้โห
ถังขยะที่แปลกและแตกต่างจากห้องอื่น
เหลืองทองมาก
สามห้า
ทำไมคุณต้องใช้เงินสิ้นเปลืองอย่างนี้ครับ
อ๋อ เพราะว่าเพื่อห้องเรามันจะได้ดูดีครับ
ใช่ใช้ใช้ต่อได้หลายรุ่นครับ
เฮ้ยแล้วแม่กรรไกรมันเป็นอะไรวะ
หมอใส่หมวกหมอใส่หมวก
นี่เป็นไงล่ะ
หมอต่อแล้วนะทรานส์ฟอร์เมอร์แล้วมึง
ไอ้โมเอาไปในนี้
บับเบิ้ลบี
ยังเหมือนบอกเลย
เฮ้ย
นี่มันล็อกได้อ่ะ
เออ มันล็อกได้แล้วก็ใส่อย่างเงี้ย เวลาไปทิ้งขยะมันก็อย่างงี้ไป
ตื่นเต้นไหม
เท่มากมั้ง
โคตรเท่
ทรงตรัสเลย ทรงทรงเสด็จประเวศด้าวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัยกิ่งแก้วเปิดพิงไผ่ทองจบแล้ว โอเคครับวันนี้จะมาแกล้งเพื่อนนะ ลัด ลัด
มึงจะเรียกแบบนี้ไม่ได้
ลายแรกเสร็จแล้วแพ้ ยิ้มด้วย จะถ่ายรูป
เฮ้ยแกล้งกูปะเนี่ย
เปล่ากูถ่ายวิดีโอล้อเล่น
ถ่ายหายเหี้ยเลยล่ะ
เฮ้ยใครจะไม่กลัวกล้องบ้าง
มึงถ่ายใครวะ
โอ๊ตถ่ายโอ๊ตเนี่ยกูดูในกล้องอยู่นะ
โอ๊ตโอ๊ต
อ๋อถ่ายวิดีโอ ปอน ปอน ถ่ายวิดีโอ พี่บอส เดี๋ยวจะถ่ายถ่ายรูปนะหนึ่งสองสามเราเล่นถ่ายวิดีโอ
โอ้ ผ่านจริง
ทำไมกูกวนส้นตีนอย่างวะ
รู้เหรอมึงเพิ่งรู้เหรอ
ไอไอ
ว่า
เรียนติวคณิตเป็นไงบ้าง
มึงเห็นไหมอะว่ากำลังเครียดเครียดมาก
ติวหรือติว
เดี๋ยวก่อนเหี้ย
โอน จะถ่ายรูป
ไม่ต้องถ่าย
เปล่ากูถ่ายวิดีโอ
ทำอะไรถ่ายวิชาอะไร
ฮะ
เล่น
ฮะไปขอถ่ายทำวิชาไอทีหน่อย
ถ่ายอะไรอะ
ทำวิชาไอที
นั่งขอดูหน่อย
ไม่ให้ไม่ให้เปล่าแล้วกูถ่ายเล่นไม่มีอะไรทำ คุณเห็นนั่นไหม ตัวนี้คือสัตว์ดุร้าย ผมล้อ ผมล้อเล่น ผมล้อเล่น คุณเห็นตัวนี้ไหมตัวนี้คือไดโนเสาร์
สารคดีใหม่
ตัวนี้ฮิปโปโปเตมุส คุณเห็นตัวนี้ไหม
ข้างข้างขวาข้างขวา
เราค้นพบสัตว์ใหม่ชื่อว่าลิงลมคุณเห็นตัวนี้ไหมตัวที่กระจอกที่สุดในวงการบาสเกตบอล
ลิงลิง
คุณเห็นคนนี้ไหมพระ
Stop it. Get some help.
เข้าวัดแล้วจังหวะนี้
ให้ให้พรหน่อยครับสมมติสมมติว่าสมมติว่า เอาเอาข้าวใส่บาตรเสร็จแล้วต้องพูดว่าไงครับ
อายุวันโนสุขังพลัง
ถ่ายรูป
สวยครับพระ
ครับ
คุณเห็นนักบอลที่เก่งที่สุดในประเทศไทยหรือไม่
เยโดขอจับมือหน่อย
หมายถึงโฟกอะ คุณเห็นคนนี้หรือไม่คนนี้เป็นสัตว์ดุร้าย ที่แบบว่าแค่แก้นิดหน่อยก็จะหันมาต่อยกูแล้ว ขอดูคนนี้นะครับคนนี้นี่สัตว์สงวนหายากสองสายพันธุ์ช้างกับเอลฟ์ผสมกัน
รักแร้ ขอถ่ายรูปคู่หน่อยครับขอถ่ายรูปคู่หน่อยครับหาไม่เจอ
ได้ครับ
ให้หันมาหน่อยหันมาหน่อย
เอ้ย สะกิดช้างดิ สวัสดีครับคนนี้นักกฎหมายของเราเอง จำได้
ไอ้นี่โดนจับ
มี
ผู้ผู้ผู้คุมสวนสัตว์นะ
มีประมาณหนึ่งแสนมาตราจำไม่ได้ล้านล้านมาตรา
Oh my god
สอบถามครับทำอะไรครับ อร่อยไหมครับ
อันนี้อันนี้สัตว์ป่าหิวโหย
ซื้อที่ไหนครับซื้อที่ไหนฝากร้านเพื่อนหน่อย
หิวโหย
เกตห้องสามค่ะ
โอ้ดำจัดเลยครับย้อนแสงอะไร กูยังยังพูดไม่จบเลยว่ามันย้อนแสง
เอาเอาอาหารไหมครับเอา
ผมเฮ้ยผมกระโดดลงลงบ่อน้ำบึงชวาตุ้ม อ้าวจังหวะนี้นะครับทุกคนผมมาพบปลาบู หนึ่งหนึ่งตัวนะครับอันนี้คือภาษาปลาบูใช่ไหมครับ
ดีนะฮะ
ภาษาปลาบูมี limit เรียกกับใครเขาเรียกกับใคร
นี่กับใครครับ
เรียนกับปลาฉลาม
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอสอบถามหน่อยครับ
ว่า
สอบถามเกียร์ครับไม่ได้สอบถามไมค์เอออะไรอะไรอะไรเออ
ไม่ต้องมาคุยกันเลยจิมมี่
ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับ
เตรียม present ค่ะ
present วิชาอะไรครับ
เอ่อ อุปกรณ์แลบค่ะ
เออคิดว่าทำได้เต็มไหมครับ
ไม่ค่ะ
โอ้ขอให้โชคดีนะครับได้ศูนย์เออล้อเล่นครับได้เต็ม
ต่อยค่ะ
ริมริมลองนี่ไหมครับอาหารไหมครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเกียร์ค่ะ
เหมือนกูว่างอะ
เกรงใจจังเลยค่ะ
โอ้
ชื่อเกียร์ค่ะ
ทำไมถึงทำครูแอมได้สิบเต็มสองรอบเลยครับเพราะอะไร
เพราะว่า
มีเคล็ดลับไหมไหนไหนไหนบอกเลย
เพราะว่ามันซุ่มค่ะ
ใช่ครับมีเคล็ดลับไหมครับ
ต้องทำโจทย์เยอะๆค่ะ
โอเคครับทำ
เขาซุ่มค่ะ
ทำไปกี่ข้อแล้วครับ
ค่ะ
ทำไปกี่ข้อแล้วครับ
สามร้อยยี่สิบแปดข้อค่ะ
ก็ ใช่ค่ะสอบร้อย
โอ้ทำแม่งตาเลือก
ผมว่าผมขอจบ Discovery นะพิธีพิธีกรคู่คุณจะไปไหนครับ ผมว่าผมขอจบเพียงแค่นี้
พิธีกรคู่อย่างกันณเดชน์เลยวะ
โอ้โหอีกคนนึงอย่างกับโอป้าครับ
อุ้ยทัชพล กินแล้วหิวเลยเนี่ย ครับใหญ่หิว ไม่รู้ใส่เสื้อหมดอ่ะ สิทธิชัยหล่อจัดประหลัดบอก ปณิสลา ธิดาพิมพัฒนา นานิสัม ตระกูล ทีทัศน์ คุณธิดา
การให้พี่ไหมครับ
นี่ก็เป็น <coughs> คาบสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่วันสุดท้ายแห่งการเรียนม หก นะฮะผมก็รู้สึกเศร้าๆนะครับเพื่อน
เศร้าเพราะว่าจะไม่ได้เรียนแล้ว
ๆเศร้าเพราะว่าจะไม่ได้ดูผู้หญิงในโรงเรียนอะไรเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้ผมนายมิทรานะครับจะมานำเสนอเกี่ยวกับ ใบ congratulation ของเพื่อนในห้องนะครับ คนแรกนะครับอันนี้คือเพื่อนให้สดๆเลยนะครับก็คือของคุณ มองพ่อไม่ไหวแล้ว
นะครับนี่คือการเอ่อ บูลลี่คนในห้องครับ เดี๋ยวเออ คืนคืนคืนเนื้อมวยคู่เด็ดครับ สวัสดียามดึก นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่ง สิบแปดนาที แม่งนอนไม่หลับจริงจังอ่ะ คือไปอยากนอนแต่กูก็ไม่ได้นอน วันนี้เป็น นี่ตอนนี้ผมก็อยู่กับแฟนนะครับ ผมหวังว่าคืนนี้ผมจะหลับไปด้วยดี ผมก็ไม่หลับสักที ไอ้เหี้ย เมื่อไหร่กูจะหลับวะช่างมันนะ เจอกันตอนเช้า สืบเนื่องจากเมื่อคืนนะที่กูนอนไม่หลับนะฮะ
มึงทำอะไรนอนไม่หลับ
ชักว่าวไอ้เหี้ย
อัดไปนะ
อัด เก่ง กูรักมึงว่ะ
จบแล้วครับ
มึงคิดว่า
ชีวิตมปลาย
มึงคิดว่าชีวิตมปลายเราสนุกไหมวะเพื่อน
มันมันสนุกนะแบบว่าตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก ใช่ไหมว่ามันแบบว่ามันเป็นความความทรงจำที่แบบว่ามันมันสั้นมากเลยนะเว้ยแค่สามปีอะแต่แบบว่า
ไอ้เหี้ยนี่มันแอคอย่าไปฟังมันครับ
เรารู้สึกว่าเราได้ทำอะไรหลายๆอย่าง เขียนเขียนแบบนี้ในการ์ดด้วยเขียนแบบ
พี่
บ้าแม่ไงสงขาบอย
เมื่อกี้พี่พี่เซนร้องไห้อ่ะพี่เซนพี่เซนไม่ต้องซึ้งนะ
ข้าวติดคอย
อ๋อ ครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแห่งการเรียนรู้ของพวกเรานะฮะ ผมรู้สึกเศร้าเล็กน้อยอยู่แต่ก็เป็นเพื่อนผมเออมหนึ่ง
ตายเหรอไอ้เหี้ย
เราก็อยู่กันมานานแล้วนะครับ เราก็จะกลายเป็นศิษย์เก่าแล้วครับ
แต่ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ใช่ครับ น้องๆที่อยู่ในที่โรงเรียนที่น่ารักน่ารักก็จะเลื่อนขั้นจากพี่น้องกลายเป็น
เออไม่เป็นนะ
เป็นคนไม่รู้จักกันแล้วผมก็เศร้านะครับ
บอกน้องๆเลยนะครับวันนี้ตอนเย็นมาถ่ายรูปกัน
เอาผู้หญิงมาถ่ายที่ผมได้นะครับ แต่ จะสังเกตได้ว่าเพื่อนๆแม่งขยันจนมาสุดท้ายเลยนะครับ
ดูสิครับคนที่พยายามอ่านคณิต
ไม่เข้าหัวเลย
แต่ว่ามันไม่ยอมเขียนการ์ดให้เพื่อน
เขียนแล้ว
แต่ยัง ยังไม่เสร็จเลย
เอาละฮะ นี่ก็เป็นการสอบเสร็จแล้วนะฮะ โอ้โห เฮ้ย เราสอบเสร็จแล้วว่าทีม ดีใจจังเลย ดีใจไหมโอ๊ต
ชิบหาย
หิวข้าว
ไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
ไอ้เหี้ยสอบเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม คือแบบว่า เป็นการสอบที่โล่งที่สุดแล้วครับ ดูคุณเก่งเนี่ยครับ
เฮียดู โคตรเศร้าจะจบแล้ว
นี่อันนี้ โอ้ย นั่ง วิญญาณของลูก พ่อจะไม่ต้องการอะไร ไม่มีสิ่งใด ใหญ่ยิ่งไปกว่าสิ่งที่พ่อทำนี่นะฮะก็เป็น มื้อสุดท้ายของ
ยังอย่าอย่าอย่าใช้คำว่ามือสุดท้าย
อ๋อ มื้อสุดท้ายของรุ่นไง มื้อสุดท้ายของรุ่นนะครับ รู้สึกไงครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่านี่คืออะไร เหมือนใบหาเสียง มันคือ time capsule ครับ ก็คือว่าผมกับเพื่อนๆเนี่ยเขียนไปในกระดาษนี้นะครับของแต่ละคน แล้วก็อีก เจ็ด ปี จะมาเปิดพร้อมกันครับ เราจะไม่อ่านเป็นเด็ดขาด ของทุกคนเลย มันแบบว่ามันมันมันมีความหมายนะเว้ยของแต่ละคนอะ ทุกคนอาจจะเขียนเป้าหมายของแต่ละคน เอาเป็นว่าเรามาติดสติกเกอร์กันเลยดีกว่า ไปเริ่ม โอ้โหก็เสร็จแล้วนะครับ เฮ้อ ทุกคนจะได้เปิดมันในอีก เจ็ด ปีข้างหน้าครับมาละเจอกัน ถ้ากดชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe scrub ผิวหน้า subscribe ผิวหน้านะฮะ เป็นกำลังใจให้กับ น้องยูซันตัวน้อยๆคนนี้นะครับ มาละครับ เจอกัน
ให้ให้พรหน่อยครับ
ถ่ายรูป
สุขังพลัง